เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูกทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Crypto Ball Z on VMix Yogang Global Mia 4 A3 Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับเอาล่ะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Saint Seiya Legend of Justice นั่นเอง สำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นแนว Idle RPG เนาะ เป็นแนวจัดทีมต่อสู้นะครับ ซึ่งจะเป็นลิขสิทธิ์แท้ด้วยณตอนนี้ก็เปิดให้โหลดเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ store ต่างประเทศนะมันจะเปิดบน store North America แล้วก็ EU นะครับ หรือว่ายุโรปนั่นเองนะ ใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเลยนะครับผมก็เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ ตัวเกมเพิ่งจะเปิดมาให้เล่นไม่นานนะ บรรยากาศเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นแนวตั้งนะครับผมซึ่งแบบฉบับของเกมแนว Idle ก็คือเนี่ยครับ มันก็จะวิ่งเก็บเลเวลของมันไปเนาะจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เนี่ยตรงกล่องตรงนี้เราสามารถกดรับของได้นะครับเนี่ยกดเข้ามาแล้วก็กดมาเคลมของรางวัลได้นะครับ ประมาณนี้นะรู้สึกว่ามันจะมีระยะเวลาให้มันเก็บตรงนี้เนี่ยทั้งหมด 12 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมมาเก็บด้วยนะครับโอเค ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของการจัดทีมไปต่อสู้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ให้เรากดเข้ามาตรง Combat ตรงนี้นะครับ นี่เลย มันก็จะให้เราเข้าไปต่อสู้ละนะครับ แบบนี้นะ ก็จะเป็นการแบบว่าต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยนะครับ แต่ว่าตัวละครเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่เราจัดมาก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ลืมพาไปดูในส่วนของการจัดตัวละครนะครับ ให้มันต่อสู้เสร็จก่อนแล้วกัน นี่ครับ การต่อสู้จะเป็นแบบนี้ครับ มันจะต่อสู้แบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะ ใช้ skill อะไรอัตโนมัติหมดเลยนะครับ มันจะมีเรื่องความเร็วตรงนี้เนาะคูณ1คูณ2นะครับผม โอเค นี่สู้เสร็จแล้วประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้ก็ในส่วนของการจัดทีมเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวมาสอนอันนี้ก่อนแล้วกันกดเข้าไป นี่ มีที่เปิดใหม่ด้วยนะครับผมกดเข้ามาดู โอเคครับ เป็น challenge อะไรสักอย่างหนึ่งกดเข้าไปครับ จัดทีมเนี่ยนะครับ เรากดตรงนี้เลยฮะเนี่ยให้มันจัดทีมอัตโนมัติ หรือว่าเราจะจัดเองก็ได้นะในการกดแบบนี้ครับ ติ๊กลงไปเห็นไหม ตัวละครก็จะลงแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรากดตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นการจัดอัตโนมัติ คือเป็นตัวที่แบบโอเคที่สุดลงมาให้อะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ยกดไปปึ๊บเห็นไหมมันก็จะจัดให้แล้วประมาณนี้นะครับ โอเค กด fighting ไปเลย จัดไปครับผม นี่ อันนี้จะเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับ ที่มันเปิดมาเนาะ นี่ โอเคเฮ้ยทำไมสู้เสร็จไวจังวะ เรียบร้อยแล้ว สู้เสร็จก็ได้ของรางวัลตามนี้มานะครับโอเคเลยนะครับของเรานี้เนี่ยเราจะได้เอาไปแบบอัพตัวละครอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมได้เพชรมาด้วยโอเคจัดไปอีกสักรอบนึง ลุยครับผม ตอนต่อสู้แรกๆนะครับด่านแรกๆมันก็จะง่ายไงนะครับผมเพราะว่ามันเพิ่งเปิดถูกป่ะตัวละครเราก็อัพมาดีแล้วนะครับ นี่ โอเคได้ของมาใหม่นี่ครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือในส่วนของบรรยากาศการต่อสู้เนาะแล้วมันก็จะมีในส่วนของอีกอันนึงนะก็คืออันนี้แหละนะครับเนี่ยกดเข้ามามันจะมีให้เราแบบมาต่อสู้ตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นด่านอีกอันนึงนะครับมันจะมีอีกหลายระบบเห็นไหมที่มันยังไม่ปลดล็อกนะครับมี arena ด้วยเนี่ยเรากดเข้ามาอันนี้นะครับกดเข้าไปเลยมันจะแบบประมาณว่าให้เราไต่หอคอยไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเมื่อเราต่อสู้แล้วเนี่ยถ้าเกิดเลือดตัวละครลดมันจะลดเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้คือของรางวัลที่เราจะได้ก็กดไป go to ไปเลยนะครับผมเหมือนเดิมก็กดจัดทีมนี่อันนี้คือทีมที่ดีที่สุดแล้วนะครับก็กดไปต่อสู้ต่อได้เลยนะครับนี่ฮะไปลุย คล้ายๆกันแหละนะครับระบบต่อสู้มันไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับผม นี่ โอเคนี่ครับเรียบร้อยสู้เสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งสุดท้าย ป้า ประมาณนี้นะครับ นี่พอสู้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีในส่วนของของมาให้เรารับด้วยนะเนี่ยแบบนี้ครับผมแล้วก็ลองเลือกดูนะครับว่าเราจะเอาอะไรมันจะมีบอกอยู่นะครับว่ามันจะเพิ่มความสามารถในส่วนไหนบ้างนะครับแค่นั้นแหละนะก็เลือกไป นะครับโอเคเรียบร้อยเห็นไหมประมาณนี้นะครับผมโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของกาชากันบ้างดีกว่านะครับก็กดออกไปหน้าโฮมเลยแล้วกันนะครับตัวกาชาเนี่ยจะอยู่อันนี้นะอันนี้เลยนะครับกดเข้าไป ปึ๊บโอเคนะตอนแรกเนี่ยมันจะมีให้เราเปิดฟรีด้วยนะครับผมแล้วก็ตู้ด้านบนนะครับเนี่ยมันจะมีแบ่งหลายตู้เหมือนกันนะ เนี่ยครับตามนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดตู้นี้นะครับผมมากดไปเลยครับ 2,700 เพชรดูดิว่าจะได้ตัวละครดีๆกับเขาหรือเปล่าจัดไป มาเลยครับนี่ โอเค กดติ๊กทีหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีสีทองทองมาโอเคเลยแล้วก็มีสีม่วงด้วยนะครับ ต้องมีตัวละครดีๆแน่นอนครับวันนี้ มาแล้วครับนี่ โอเคอุ้ยสีม่วงโอ้โหสีม่วงได้หลายตัวเหมือนกันนะ นี่ครับสีม่วงจะเป็น3ดาวนะครับผม นี่ไงล่ะ4ดาวมาแล้วจ้า โอเคตัวใหม่ด้วยฮะ นี่ ตัวใหม่เหมือนกันนะครับผมเรียบร้อย นี่อันนี้คือตัวละครที่เราได้มาใหม่นะครับก็ตัวที่มันไม่ได้แนะนำก็จะเป็นตัวซ้ำอะไรประมาณนั้นนะโอ้นี่เลยไม่ใช่4ดาวนะอันนี้คือ5ดาวนะครับผม ถ้าเกิดเป็นสีทองอะนะโอเคเรียบร้อยกาชาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะในส่วนของการเปิดนะครับแล้วก็จะมีพวกร้านค้าตรงนี้นะครับเนี่ยเราสามารถมาเลือกซื้อของได้นะครับใช้เงินนะที่เรามีอยู่ตรงนี้นะครับหรือว่าเพชรในการมาซื้อได้นะครับเป็นของต่างๆนะครับผมแล้วก็ต่อมาอีกอันนึงนะครับอันนี้ จะเป็นการแบบว่าให้เราเอาตัวละครเนี่ยมาอัพใส่เข้าไปเนี่ยอย่างนี้เห็นปะเอาลองกดดูนะ เห็นไหมเอาใส่เข้าไปครับนี่มันจะเป็นการอัพดาวเพิ่มเติมนะครับเนี่ยกด train ไปปึ๊บโอเคเลย จาก3ดาวก็จะกลายเป็น4ดาวเห็นไหมครับ กลายเป็น4ดาวแล้วความสามารถตัวละครก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาอะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวละครที่เราได้มาใหม่นะครับกดเข้ามาตรงไหนตรงนี้นะนี่ครับผมจะอยู่ในนี้หมดเลยนะแล้วก็ตัว5ดาวคือตัวนี้นะครับที่ได้มาใหม่ก็มาทำการอัพหน่อยนิดนึงนะครับกดเข้ามาเสร็จปุ๊บเราสามารถอัพได้เลยนี่ครับ สังเกตว่ามันจะมี skill เนาะตามนี้นะครับซึ่งตัว skill เนี่ยมันจะปลดล็อกตามระดับเลเวลนะครับผมกดไป อัพไปเลยครับนี่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคนี่พอมันถึง เลเวล11เนี่ยนะครับมันจะมีการแบบว่าเนี่ยครับให้เราปลด limit เนาะแล้วก็ปลด limit นะครับจัดไปนี่มันก็จะอัพขึ้นมาเป็นเลเวล11ได้แล้วนะครับแล้วก็จะปลดล็อก skill ใหม่ด้วยครั้งต่อไปก็เลเวล41นะครับผมถึงจะปลดล็อกในส่วนของ skill ใหม่นะครับ โอเค อัพไป ปึ๊บปึ๊บ พอถึง20เสร็จปุ๊บนะครับถ้าเกิดเราจะอัพเป็น21นะครับก็จะต้องใช้แต้มอันนี้เห็นไหมก็อัพไปอีกผมจะอัพให้มันเก่งๆเลย นี่โอเคเรียบร้อยนะครับผมเวลาไปต่อสู้มันจะได้แบบเจ๋งๆหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคประมาณนี้นะจัดไปแล้วนะครับทีนี้ตัวละครที่เราได้มาใหม่นะครับเราลองกดเข้ามาตรงนี้นะ มันจะมีแบบว่าให้เรามากดรับของรางวัลจากตรงนี้ได้นะครับเนี่ยกดเข้าไป เห็นไหมฮะ จะเป็นการรับเพชรนะครับผมเฉพาะตัวละครที่ได้มาใหม่ นะครับโอเคอันนี้ผมกดรับหมดแล้วเนี่ยไอ้พวกเนี้ยผมยังไม่ได้รับเห็นป่ะ แล้วก็เอาเพชรตรงนี้เนี่ยค่อยๆสะสมไปนะครับผมแค่นั้นเองนะโอเคเดี๋ยวเรากดออกไปหน้าโฮมก่อนนะครับต่อมานะครับในส่วนของเมนูพวกนี้เนี่ยนะครับเนี่ยที่มันขึ้นเป็นจุดแดงๆนะเราลองกดเข้ามาดูนะครับนี่ครับอันนี้คือรับของรางวัลได้เห็นไหมมันจะมีแบบเป็นความสำเร็จต่างๆนะครับแล้วก็มากดรับ นี่ โอเคเนี่ยของแจกนะครับผม กดเปิดกล่องได้ด้วยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับระบบต่างๆของตัวเกมเนี่ยมันจะค่อยๆปลดล็อกมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ยังมีแค่นี้นิดหน่อยๆนะครับที่มันมีให้เราเล่นนะตอนนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้อีเวนต์ด้วย เนี่ยอย่าลืมกดเข้ามาดูตรงอีเวนต์ด้วยนะเพราะว่ามันจะมีแจกนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วก็อีกอันนึงครับกระเป๋านะครับตัวกระเป๋านะครับเนี่ยลองกดเข้ามาดูอันนี้ก็จะเป็นการแบบว่า summon ตัวละครใหม่นะครับเราได้เศษชิ้นส่วนมาแล้วก็ summon เลย นี่ได้มา3ตัวเลยนะครับแล้วก็เอาไปอัพดาวได้นะครับอันนี้ก็เหมือนการ summon ได้จัดไป นี่ประมาณนี้นะครับผมโอเคก็ตัวเกมนะครับคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้ใครสนใจสามารถโหลดได้เลยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับเป็นเกมแนว Idle เล่นง่ายๆนะครับผมโอเคยังไงก็คลิปนี้ถ้าเกิดว่าผิดพลาดยังไงนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับใครสนใจนะก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับตัวเกมมีภาษาอังกฤษละนะครับก่อนหน้านี้ยังเป็นแบบภาษาจีนอะไรอย่างนี้อยู่นะครับผมคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับผม